สวัสดีค่ะนักเรียน ในวันนี้เราพบกันในเรื่องมาตราตัวสะกดในภาษาไทยกันนะคะ ตัวสะกดหมายถึงพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำหรือท้ายพยางค์ โดยมีเสียงประสมเข้ากับสระ มาตราตัวสะกดมีทั้งที่ใช้ตัวสะกดตรงแม่ และมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงแม่ การเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดต่างๆ ทำให้นักเรียนเขียนและอ่านคำได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ มาตรากอกาหรือแม่กอกา คือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด เช่นคำว่า มา เสือ ตัว มือ เสีย ดำ และอื่นๆ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด แปด มาตราด้วยกันค่ะ หนึ่ง มาตรากก สอง มาตรากง สาม มาตรากด สี่ มาตรากล ห้า มาตรากบ หก มาตรากลม เจ็ด มาตราเกย แปด มาตราเกิว มาตราแม่กอกา คำในแม่กอกา เป็นคำที่ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดท้ายคำ หรือท้ายพยางค์ อ่านออกเสียงสระโดยไม่มีเสียงพยัญชนะ ตัวอย่างคำในมาตราตัวสะกดแม่กอกา ได้แก่ กติกา เกเร เงอะงะ ซาฟิยะ น้ำบูดู ปราณี เรือกอและ เล้าไก่ โสภา หญ้าคา อาชา และอื่นๆ ต่อมา นักเรียนอ่านตามครูนะคะ กติกา เกเร เงอะงะ ซาฟิยะ น้ำบูดู ปราณี เรือกอและ เล้าไก่ โส โสภา หญ้าคา อาชา และอื่นๆ ให้นักเรียนอ่านตามครูนะคะ ปูแสม ลำพู เก่งมากเลยค่ะ ปูแสม หมายถึง ปูที่มีก้ามสีแดงปนม่วง กระดองเกือบจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ลำพู หมายถึง ชื่อไม้ต้นชนิดหนึ่ง ขึ้นในที่น้ำกร่อย มีรากงอกขึ้นเหนือพื้นดิน เรามารู้จักกับคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาเพิ่มเติมกันเลยนะคะ เต่า เสือ ปลา ไดโนเสาร์ ต่อมาให้นักเรียนอ่านตามครูนะคะ เต่า เสือ ปลา ไดโนเสาร์ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และในวันนี้ครูมีบทท่องจำในมาตราตัวสะกดแม่กอกามาฝากนักเรียนค่ะ ลองมาฟังกันนะคะ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้า แลดูหมา ปูแสมแลปูนา กะปูม้า ปูทะเล เต่านา แลเต่าดำ อยู่ในน้ำ กะจระเข้ ปลาทู อยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ ไม่สู้ดี เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนเคยได้ยินบทท่องจำเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กอกาหรือไม่ หลายคนเคยได้ยินใช่ไหมคะ ต่อมานักเรียนท่องตามครูนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนา กะปูม้าปูทะเล เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี เพราะมากเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมฝึกท่องกันบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้เก่งและจำขึ้นใจค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ